สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่งดัมซิ่งนะคะ สวัสดีจ้าทุกท่านจ้า วันนี้เราก็อยู่กับทีมงานปานกนะคะ นี่ อยู่กับเจ้าโควัสุ อยู่กับอาจารย์หน่อยนะคะ วันนี้ โอ้ เก็บขอบขอบก่อน คือมิ่งมองไปทางไหนก็เห็นแต่รอยแบบรถเขาแบบ อย่างนี้ใช่ปะตรงเนี้ยมันก็ว่าจะไปจอดตรงนู้นแต่ก็รถเขาก็ขึ้นไปตรงนู้นอีกก็เลย ตรงนี้ดีกว่า ตะโกนถามอาจารย์หน่อยจอดตรงไหนได้บ้าง จอดได้ทุกที่เลยอย่าจอดกลางทางนะ อาจารย์เลยบอกว่าอย่าจอดกลางทางก็พอ <laughs> รถเราวิ่งไม่ได้ นะไม่หมดเลย ว้าว ทุกคนคะ ใครเคยใส่กางเกงที่มันกางเกงยีนขาดแล้วอะทุกคนแล้วแบบไปอยู่กลางแดดอะไรเงี้ยพอ พอแบบว่าพอใส่กางเกง ขาสั้นทีนี้ปุ๊บมันก็แบบเป็นรอยดำ ซึ่งวันนี้มิ่งใส่แล้วแบบ <gasps> ลืมจ่ายเข้ามาทุกคน จำแน่เลย อันนี้แค่แบบ พูดขำๆนะเผื่อแบบว่าใครเคยเป็น <laughs> เผื่อใครเคยเป็นนะคะ ตอนนี้มิ่งร้อนมากเลยขาน่ะ โอ้ยแต่ไปเล่นน้ำทะเลดำกว่านะทุกคน <laughs> เข็นมากเลยทะเล เอ๊ อ่ะเกือบบอกว่าทำไมคันนั้นจอดตั้งนานไม่มา มาแล้วนะคะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วคันสีเหลืองก็มาแล้ว มิ่งอยู่ตรงนี้อะเนาะ ไม่รู้สิ เขาไปทางไหนนี่ อ๋อ เขาลงนี่ เนี่ยเราไม่รู้ทำไม <laughs> ว่าซ่าน <laughs> พี่หน่อยเป็นคนที่อารมณ์ดีนะทุกคนก็แบบ อย่างนี้แหละ บุรีรัมย์โอ้โหมาหอนแดดแท้ว่าหอนขาแท้ว่า ร้อนขามากเลยทุกคนกลางร่มแล้วร่มคลุมแต่หัว สวยเนาะ สวยเนาะ ห่วย แลกกันไหม <laughs> แลกกันไหม แต่ก็ไม่รู้ทำไมไม่ลืมสักที โอเค โอเคสิกแลช ฮอนดี้ บ้านพี่บุรีรัมย์ตอนนี้นะร้อนแล้วเราเกือบไหม้แล้วด้วย บ้านน้องทางนั้นนะร้อนยัง ไปตรงนู้นดีกว่าทุกคนเหมือนจะร่มเนาะ นี่มุมนี้เป็นไงเป็นไงร่มมาสิ <laughs> ร่มแล้วสิถึงมาน่ะใช่เลย มือมันแดดร้อนนะทุกคนหลบได้ก็หลบเนาะ สี่ร้อยยี่สิบ เขาบอกว่า คนที่ แบบว่าถึงจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่อะแมคโครเขาบอกว่า ถ้า เออ ถ้าเขาเรียกว่าไงขับจนแบบถนัดมือแล้วอ่ะ คือมันจะไม่ไม่ยากเลยนะทุกคน เหมือนแบบอะไรที่เราทำแล้วเราถนัดอย่างเงี้ยเนาะแบบถนัดรุ่นถนัด ถนัดตัวนี้ไปแล้วแบบยังไงอ่ะ เออแต่ทุกอย่างก็ต้องก็ต้องฝึกฝนกันไปเนาะไม่มีใครแบบเป็นแต่แรกเนาะ ก็ถือว่าแหละไอ้มิ่งพูดอะไรเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่อีฟ โอ้ หนืดหนืดนิดนึงนิด อย่า อย่า เดี๋ยวเขาโชว์ของแรงหน่อยละกัน ใช่ไหม จ้า หาวอีกแล้ว <laughs> หาวได้ทุกที่ ทุกที่ ทุกเวลาจริงๆ โอ้โห น้องมิ่งนี่ ตะเลิดตะเลิด คือหาวเนี่ยถามว่าง่วงไหมก็ ก็มันไม่ได้ง่วงแบบง่วงแบบนั้นแบบไม่ได้ง่วงแบบอยากนอนอะไรเงี้ยคือมันหาวแล้วมันก็แบบ สลึมสลืออ่ะทุกคน ยังไงดีอ่ะ ก็แบบ อืมมันก็สลึมสลือนั่นแหละ แต่ดูหน้าตา ยังไม่ได้ <laughs> ไอออก นอนค่ะนอน ไม่หาวอย่างเงี้ยพอไปถึงบ้านปุ๊บอาบน้ำถึงที่นอนปุ๊บหลับ ปุ้ย โอ้ mitsubishi อัญชา ดีนะไม่เป็นกันเฮ้ย อัญชาค่ะอัญชา เออ คันคันนี้ไม่เห็นไม่ไม่เคยเห็นเลย เพิ่งมาวันนี้เหรอคะ โอเคเดี๋ยว ก็นะ สงสัยจะเพิ่งมา หรืออาจจะมานานแล้วแต่ไม่เห็นหรืออาจจะยังไง หรือมาไม่ตรงกันหรือยังไง ไม่รู้ ไปจ้า ยะ ยะ สนามเตอร์ ขอรอให้ดูหน่อย <laughs> ไปแล้ว โว้ต่อไปคันแรงนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูคันแรงคันนี้ดีกว่า มาเลยค่ะมาเลยค่ะ มิ่งไปเจอในเฟซมาทุกคน คือจะเขาจะเป็นแบบว่าเป็นรถรุ่นเก่าเลยนะคะทุกคน ขนาดรูปภาพเนี่ยยังดูเก่ามากนะคะ เพราะว่าแบบมันเป็นเหมือนรูปรถรุ่นเก่าก็คือรุ่นฮีโน่นะคะ ก็แต่ก่อนก็จะมีแบบว่า อันที่เป็นรุ่นคุณปู่ ในตอนเนี้ยนะคะ แต่แบบมันมีหลายหลายอันมากแล้วมันก็สวยมากนะคะทุกคน คือยังไงอะมิ่งแชร์ไปหรือเปล่าไม่รู้ไหม ถ้าใครแบบ เป็นเพื่อนในเฟซก็อาจจะเห็นนะคะ เพราะว่ามันสวยมากเลย มาเออเขาจะออกแบบว่า ดุดันนิดนึง คือจะเป็นอะไรที่แบบเข้มๆ เชิงแบบรถหล่อไปเลยอะแบบไม่ต้องทำอะไรก็หล่อเลยอะอย่างนี้เลยอะ ชอบมาก แต่ว่าเพิ่งเคยเห็นนะอันแบบนั้นอะ แล้วว่าเห็นโปรเฟียตัวใหม่ด้วยแบบโอ้โห พลังสวยมาก ไม่รู้ว่า มันเป็น ของประเทศอื่นหรือเปล่า เพราะทะเบียนรถเขาแบบ มันแปลกๆ มันไม่ใช่ของไทยแล้วหนึ่ง แล้วก็มานอกเรื่อง อ่ะ เรื่อง เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้ร้อยสิบห้าเหรอคะ เห็นเขาเขียนข้างๆ ไม่รู้สิ เดี๋ยวรอดูนะว่าจะแรงขนาดไหนนะคะ เอ้ย <laughs> โอ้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  โอ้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  สุดยอด สุดยอดเลย เอ้ยคือเหยียบแบบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไปเลย โอเค ไปต่อแล้วนะ ก็โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดัมซิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย